อยากยืน
อ่ะอยากยืน ไม่ใช่ยืนเกาะ อร่อย อะไร
วิ่งด้วย
Nou, zeg maar op.
ค่ะทุกคน
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ
อ่ะเดี๋ยวแม่ลองให้น้องพูดตามนะสวัสดีค่ะวันนี้
ส สวัสดีเจส
แป๊บนึงลูก วันนี้ เรา จะออก ไปเดิน เล่น ข้างนอก กัน
นม นมน
นมอะไร นะคะ ไปยังลูก
ไป
ไป เดี๋ยวสิคะลูก ทำไมหนูไม่ปั่นนะลูก ทำไมหนูไม่ปั่นขึ้นมา
มันจะล้ม
กลัวมันจะล้ม
ใช่
โอเค ไม่ได้ จ้าแป๊บนึงลูก จับดีๆอ่ะ พอยัง จ้า
มา มา
เอาทีละคน หนูมานั่งกับน้องไหม นั่งป่ะ โอเคเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงลูก โอเค เฮ้ย นั่นเลยแม่จับให้จะได้ไม่ตก สนุกไหม จะได้สนุกป่ะ
จะได้อยากไปอันนี้
ไปนู้นแล้ว ไม่น่าไปไหม ค่ะ หยุดหยุด
อยากยืน
อยากยืน ไม่ใช่ยืนก่อนแล้วก็ใช้เท้าหมุนเอาเหมือนเราเล่นสเต็ปไง เนี่ยใช้เท้าข้างหนึ่ง ใช้เท้าข้างหนึ่งดันเอา จะดันทางไหน
อ้าว
อ่ะก็ดันนี่
ไม่
เอา จับดีๆอ่ะ จับดีๆดิ เอา
แต่ไม่เล่นไม่มอง
ตึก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  ร้องทำไมถอดชุดแล้วเนี่ยร้องทำไม หืมใครร้องไห้เป็นอะไรเจ็บตรงไหน โอ้ <laughs> ไฟมันดับ <laughs> เจ็บตรงไหน เจ็บตา ไปโดนอะไรเจ็บตา
ไปดู
ดูอยู่นี่ไง
ไปดู
ก็ดูอยู่นี่ไง
ไปดู
บ้านแล้วนะคะ เสียงดังกันแล้ว เมื่อกี้ระหว่างทางไม่รู้ว่ามิลาน่าอยากกินช็อกโกแลตเพิ่ม แต่ว่ามันหมดนะคะ ไม่มีบวกกับอากาศอาจจะหนาวแล้วมือเขาเริ่มแดงนะคะใส่ถุงมือให้ก็ไม่ยอมนะคะ ก็เลยร้องไห้ตลอดทางกลับบ้านนะคะ ร้องไห้แม่อุ้มไม่อุ้มแม่ก็ไม่อุ้มนะคะแม่อุ้มไม่ได้นะคะ แต่ว่าพอมาถึงบ้านแล้วก็ ตรงนี้อารมณ์ดีแล้วค่ะเต็งอยู่ตรงนู้น เมื่อวานนะคะหมิวไปตลาดก่อนที่ว่าจะไปทำงานนะคะ ก็ได้ฝรั่งมาค่ะ2ลูกนี้ราคาประมาณ เท่าไหร่นะ4.50 ยูโร ค่ะ4.50 ยูโรนะคะ ตีเป็นเงินไทยน่าจะเกือบ300กว่าบาท2ลูกนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองปอกให้เจเดนกินนะคะ ส่วนโยฮันไม่กินเพราะไม่ชอบอะไรลูก ยาเดี๋ยวแม่ปอกให้กินด้วยนะฝรั่งลูก แล้วนอนมาแล้วเข็น แกะตั้งข้างหนึ่งอารมณ์ข้างหนึ่ง นะ ผมมันเป็นอย่างนี้เราอะ
ลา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 ว้า
วัวที่ไหนฝรั่ง ฝรั่งลองกินนะ ลองกินฝรั่งไหม ลองกินฝรั่งไหมแฮะแฮะอะไรล่ะลูก อ่ะ จะกินอันนี้ อันนี้หมูทอดนะคะหมูทอดเมื่อเช้า อย่าเอาเปลช่วงนี้มีรถผ่านหน้าบ้านนะคะ เพราะว่า เขาซ่อมทาง ไม่ต้องดมหรอกลูกมันก็เหมือนแอปเปิลน่ะ อร่อย อะไรไม่รู้นะ ครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกของเจเด้นนะที่กินอ่ะ ฝรั่งกินฝรั่ง ฝรั่งดองกินฝรั่งลูก ค่อยๆเคี้ยวทำไมไม่อร่อยเหรอ
ไม่
กินไม่ได้เลยเหรอมันก็เหมือนแอปเปิลเลยนะ ไม่ว่ามันอร่อยนะไม่เอา สรุปว่าสองลูกที่ซื้อมาแม่กินคนเดียวนะคะ อร่อยค่ะกินแล้วนึกถึงบ้าน ที่เราไปเด็ดเอาตามต้นตอนเด็กๆ แอปเปิลยะ ฝรั่งไหม
ไม่
แอปเปิลไหม
ไม่
จะกินอะไร
แม่
อันนี้ของเจเน่โอเค
ไม่นะ
หมูทอดไหม
ไม่นะ
หมูทอดไหม
ไม่นะ
กินไหมล่ะ
ไม่นะ
ก็แม่ถามว่ากินไหม
ไม่
เอาวางไว้นี่แล้วหนูกินไหม
ไม่ ไม่ไม่
ให้แม่ไป แล้วหนูกินไหมหมูอ่ะ
ไม่ นั่นน่ะ
อยากก็ใช่ไงก็หนูกินใช่ไหม
ไม่นั่นน่ะ
แม่รู้แล้วหนูกินใช่ไหม ใช่ก็ตอบมาสิใช่
I love what this does.
อะไร แล้วใส่ตูดทำไม ใส่ตูดทำไม
วันนี้เมนูข้าวหมูแดงนะคะ ใช้ผงหมักหมูแดงอันนี้เลยค่ะหมิวไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ผงเนี้ยทำยังไงนะคะ เพราะว่าเราเป็นแม่บ้านแบบผงสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้น้ำผสมเอานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอาผงผสมกับน้ำก่อนแล้วค่อยมาหมักกับหมูก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ เสร็จแล้วก็หมักหมูไว้สัก 30 นาที แต่ว่าถ้าเกิดหมักนานกว่านี้ได้ก็ยิ่งดีนะคะมิวเลือกที่จะเอาหมูไปอบนะคะ ตามคำแนะนำของซองนั้นนะคะ ก็ใช้เวลาอบประมาณ 20 นาทีนะคะ และอีกอย่างเป็นการประหยัดแก๊สด้วยค่ะ ได้ใช้ อบไปสักครึ่งทางก็มากลับหมูนะคะ คิดไปคิดมาเอ๊ะน้ำมันเยอะก็เลยว่าจะเอาน้ำไปเทออกสักหน่อยนะคะ ถ้าทำหมูแดงรอบหน้าสงสัยจะต้องเร่งอุณหภูมินะคะ เพราะว่า 20 นาทีตามซองแนะนำหมูไม่สุกนะคะ แล้วโยฮันกลับบ้านมาแล้วเลยต้องพึ่งแก๊สอีกรอบนึงนะคะ เป็นการทำงานคนละครึ่งนะคะวันนี้ ส่วนเด็กๆนะคะ ทานคาฮักบอนะคะ หรือหมูบดปั้นเป็นก้อนนะคะ พอดีมีไว้อยู่ในช่องฟรีซนะคะพอถามเจเดนแล้วเจเดนบอกไม่กินหมูแดงนะคะ ก็เลยเอาคาฮักบอมาให้เด็กๆ น้ำราดหมูแดงก็ได้จากความเป็นแม่บ้านจากผงสำเร็จเนี่ยแหละค่ะ ใช้จนคนก็คงจะคิดว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ค่ะ เอาคนกันให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ไปตั้งไฟอ่อนๆ คนจนข้นเราตามความต้องการของเราเลยใช้เวลาไม่นานค่ะ
Ja, past hoor.
เนี่ย อร่อยไหมแครอท อะไรมีแล้วนะ จ้า อะไรกะ เออ อร่อยไหม
Lekker.
แล้วนี่คืออะไร
Jij ook?
เนี่ย
นี่คืออะไร
ก็เขาฮักบอลไงถ้าเกิดหนูอยากเติมอีกก็กินได้
Alles voor mij.
เด็กอะไร
Alles voor mij.
อะไร บ้าไก่
อร่อยไหม
อะไร
Oh mijn.
Samen samen spelen.
Hey, wel goed. Ja? Ik zelf niet.
Ja.
Zou we gehaktballen of mee kunnen zijn?
Mhm.
Wat? Ja.
Moet jij ook nog naar de kapper?
ฮะไม่ยาวตัว
Wanneer?
ไปนิด
<laughs>
อ๋อกินได้หมด อร่อยไหม
กินทำทำที่ทำ
เครื่องบิน
ไป
เออเออหมดแล้ว
Huh?
อิ่มไหม
Ja?
โอเค
ไม่ได้เกิดไปกินเลย
Nou, zet maar op.
Nee joh, nog water.
Ja.
ไม่อิ่มเหรอดิล่ะ
Nee.
เอา <laughs> อย่าจะแจ็คอิ่มตัว
Bord leeg.
อ๋อเลนโอบมันนี่โฟ
Gehakt is altijd lekker hoor.
อ๋อ
Lekker zout.
Ja.
Die bruin is lekker zout, toch?
Wat lekker zout? Gehaktbal, lekker zout, ja.
Ja.
Lekker!
กินแตงโมยกมือขึ้น
Oh.
What? ปะปะโอ
Nee. ไม่
<laughs> สีมันไม่ค่อยน่ากินเลยแต่เจเดนบอกอร่อย เจเดนชอบกินแตงโมอะ <laughs> เจเดนอยู่ไหนลูก
นี่
ไหนแม่มองไม่เห็น <laughs> อยู่นี่โอเค ป้าป้า เล่นยกเยกซะงั้น ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย เมนาบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ